นี่แน่ยิวไม่มีตาหรือ ไม่มีมือไม่มีอวัยวะไม่มีกายหรือเจ้าคะยิวไม่มีตาหรือ ตัดฉันทะและโทสะได้สิ้นหรือไฉนตัดฉันทะและโทสะได้สิ้นหรือไฉน
ท่านนี่เก่งแท้เห็นเป็นยอดคน ท่าน ผู้เคยถมน้ำลายลดหนวดข้าเอาตีนเตะเช่นหมาข้างถนน ผ่านหน้าบ้านคลาใดไล่ให้พ้น <laughs> บัดนี้ บ่นอยู่หนอของเงินตรา
ที่ไหน ที่เจนัวหรือ พูดเช่นนี้ ราวกับเอามีดแทงทะลุอก ข้าคงไม่ได้ เงินนั้นคืนอีกแล้ว อีอัปรี เพื่อนทรมานฉันจริงหนอ นั่นแหละแหวนพิรูดของฉัน ฉันได้มาจากเลอา ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นโสด เลือดเนื้อของข้า เธอคิดคดขบฏได้ ลูกสาวของข้าฉันใดจะไม่ใช่เลือดเนื้อของข้า
หรือต้องให้ข้า ประนมและก้มหัว เหมือนขี้ข้ามีค่าตัวติดท่านอยู่ แล้วพูดเสียงกระเส่า หัวเข่าคู ไหว้เจ้ากู แล้วตอบวาจาไปว่า ใต้เท้า บุญเหลือ เมื่อวันพุธถมทุดรถเกษาข้าขอไหว้ อีกครั้งหนึ่ง ถีบเล่นกระเด็นไป ข้าขอบคุณท่านไซไม่รู้วาย
มันนั้นไซได้เคยทำให้ข้าอับอายเพราะเหตุที่ข้าเป็นยิวนั่นแหละ
และเคราะห์ร้ายทั้งหมื่นแสน ก็จำเพาะประดังมาที่ข้า เหลือกำลังแทบทนไม่ได้ ไม่มีใคร ถอนใจใหญ่นอกจากข้า ไม่มีใครต้องเปลืองน้ำตา นอกจากเรา
ตัวข้านี้ หวังและตั้งใจจะเป็นไมตรีจิตสนิทกัน ตั้งใจ ลืมความหลังตั้งต้นใหม่ ให้ทรัพย์สินพอใจเป็นแม่นมั่น อืม ฉันจะรีบไปหาเงินตราให้ เกลียดเขาคริสตัง ชังแทบตาย
นี่แน่ยิวไม่มีตาหรือ ไม่มีมือไม่มีอวัยวะไม่มีกายหรือเจ้าคะยิวไม่มีตาหรือ ตัดฉันทะและโทสะได้สิ้นหรือไฉนตัดฉันทะและโทสะได้สิ้นหรือไฉน มันนั้นไซได้เคยทำให้ข้าอับอายเพราะเหตุที่ข้าเป็นยิวนั่นแหละ ยิวไม่มีตาหรือ ยิวไม่มีมือไม่มีอวัยวะไม่มีกายหรือเจ้าคะ หรือไม่มีสัมผัส ตัดฉันทะและโทสะได้สิ้นหรือไฉน
ถ้าเราเหมือนท่านอยู่แล้วไซร้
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 ถ้าเราเหมือนท่านอยู่แล้วไซร้